รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้มาพบปะกับญาติโยมอีก เนื่องด้วยติดขัดเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ต นะไม่ค่อยเสถียร นะ ประกอบกับคอมพิวเตอร์ก็ไม่มี ตัวเชื่อมสัญญาณแบบ สายแลนนะซึ่งมันเสียไปก็เลย ไปซื้อตัวรับสัญญาณมาเสียบ ก็รู้สึกว่าทำให้คอมพิวเตอร์นั้นช้ากระตุกอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เดี๋ยวค่อยหาทางแก้ไขนะ ซึ่งสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรที่มีการเกิดแล้วจะต้องเกิดอย่างนี้อย่างนี้ตลอดไป มันมีการเปลี่ยนไป เหมือนคนและสัตว์เมื่อตายไปย่อมมีโลกใหม่มีภพใหม่ ถ้าไม่ได้ศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะมีภพอยู่ตลอด แต่เมื่อศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะออกจากภพออกจากกรรม วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในเรื่อง หมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม เราคงเคยได้ยินว่า สัตว์โลก สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม อาศัยกรรมเป็นทายาทแห่งกรรมเป็นเผ่าพันธุ์แห่งกรรมใช่ไหมฮะ ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ในวันนี้เรามาศึกษาโดยในที่หนึ่ง มีเยอะมากเรื่อง หมู่สัตว์เป็นไปตามกรรม ในเรื่องนี้จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่สิบเก้าพระองค์ได้ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเรือนสองหลัง มีประตูตรงกลาง บุรุษผู้มีตาดียืนอยู่ระหว่างกลางเรือนสองหลังนั้น พึงเห็นบุรุษ กำลังเข้าเรือนบ้างกำลังออกเรือนบ้าง หรือกำลังเดินมาบ้างกำลังเดินไปบ้างฉันใด ภิกษุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน เราย่อมมองเห็นหมู่สัตว์ กำลังจุติจุติคือตายนะ กำลังอุบัตินะ อุบัติการเกิดเลวประณีตมีผิวพรรณดีผิวพรรณทราม ได้ดีตกยากด้วยทิพย์จักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ ย่อมทราบชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมได้ว่า สัตว์ผู้กำลังเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต กายสุจริตคือกายสะอาดนั่นเอง ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยะเป็นสัมมาทิฏฐิ เชื่อมั่นกรรมด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็มี สัตว์ผู้กำลังเป็นอยู่เหล่านี้ ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยะ เป็นสัมมาทิฏฐิเชื่อมั่นด้วยกรรม ด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิเมื่อตายไปแล้ว บังเกิดในมนุษย์ก็มีนะ ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างใช่ไหม เพราะเราเจริญกายสุจริตเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม วจีสุจริตเว้นจากการพูดเท็จยุแย่เขาแตกแยกกันเว้นจากการพูด เท็จพูดคำพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบเนี่ยวจีสุจริต ใจก็เว้นจากความโลภความพยาบาทความคิดเบียดเบียนหรือความเห็นผิด มีอยู่สามประการนี้แหละเมื่อเขาเป็นผู้สุจริตทางกายทางวาจาทางใจอย่างนี้ ตายไปไปเกิดบนสวรรค์บ้างมาเกิดเป็นมนุษย์บ้างเห็นไหม นี่เป็นเกิดเพราะกรรมของตัวเองเนี่ย สัตว์ผู้กำลังเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตนี่ไม่ดี วจีทุจริตมโนทุจริตติเตียนพระอริยะ เป็นมิจฉาทิฏฐิเชื่อมั่นด้วยกรรมอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงเปรตวิสัยก็มี สัตว์ผู้กำลังเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ติเตียนพระอริยะเป็นมิจฉาทิฏฐิเชื่อมั่นด้วย ด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเมื่อตายไปเข้าถึงกำเนิด สัตว์เดรัจฉานก็มี สัตว์ผู้กำลังเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตมโนทุวจีทุจริตมโนทุจริต ติเตียนพระอริยะเป็นเป็นมิจฉาทิฏฐิ เชื่อมั่นด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเมื่อตายไป เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกก็มีนะ ไปได้หลายอย่างเลยนะ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย อันนี้แหละที่เรียกว่าเป็นของของตน ทำไมอ่ะก็เขาทำไม่ดีอ่ะ มันจะได้ผลดียังไงก็ทำไม่ดีอ่ะ กายก็ ทุจริต คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามวาจา วจีก็พูดเท็จยุแย่พูด เท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบใจก็คิดแต่ความโลภความพยาบาท ความคิดเบียดเบียนเนี่ย ติเตียนพระสงฆ์พระเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ โยมลองคิดดูว่าเขาจะไปไหนล่ะ เนี่ยเขาก็ย่อมได้เปรตวิสัยบ้างเป็นสัตว์นรก วินิบาตบ้างอย่างเงี้ยเพราะว่ากายกรรมเขาคดวจีกรรมเขาคด ไปจนถึงไปเป็นสัตว์เดรัจฉานท่านญาติโยมผู้รับชมทั้งหลาย พระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยพอกายกรรมเขาคดวจีกรรมเขาคดมโนกรรมเขาคด เขาย่อมกระเสือกกระสนเมื่อตายไปย่อมไปเกิดเป็น เป็นสุนัขบ้างเป็นม้าเป็นแมวเป็นนก เป็นตะขาบเป็นแมงป่องเป็นงู ในกลุ่มเหล่านี้กระเสือกกระสนนะมาเห็นพระอย่างนี้เป็นต้นนะ เมื่อเห็นคน สัตว์เหล่านี้กลัวกระเสือกกระสนนะ แล้วก็ไม่ชอบคบพระไม่ชอบคบบัณฑิตนะ ในเรื่องนี้แหละท่านผู้รับชมทั้งหลายมีเกิดขึ้นโจรผู้หนึ่งชื่อว่าโจรขาวแดงนะ ชื่อว่าตัมปิกะนะ ตัมปิกะนี่เป็นโจรที่โหดเหี้ยมนะ คือหน้าตาบุคลิกก็โหดเหี้ยมมากน่ากลัวมากใครเห็นแล้วก็ โอ้หมอนี่เป็นโจรโหดเหี้ยมโจรขาวแดง เขาเลยตั้งชื่อว่า ตัมปิกะตัมปิกะแปลว่าผู้มีขาวแดงน่าเกลียดน่ากลัวอย่างเงี้ย ตัมปิกะนี่ ไปสมัครเป็นลูกน้องโจรหัวหน้าโจรเห็นแล้วไม่รับโอ้มันโหดเหี้ยม ขนาดโจรนี่โจรแล้วนะ ยังบอกโหดเหี้ยมแต่ลูกน้องก็บอกขอเถอะเอาไว้เถอะเขาเป็นคน ที่จะช่วยงานเราได้อย่างเงี้ย หัวหน้าโจรก็บอกว่าอ้าวถ้างั้นก็เป็นมติของ พวกท่านเราไม่รับผิดชอบนะพวกท่าน ชักชวนเขาเข้ามาอย่างเงี้ย ในสุดตัมปิกะมาเป็นลูกน้องโจรแล้วก็พากันไปปล้น แกแข็งขันดีถูกพระราชาจับได้ พระราชาก็สั่งให้ตัดคอประหารชีวิตโจรห้าร้อยนี่แหละ ก็ก่อนจะฆ่าก็ถามว่าใครในนี้ถามหัวหน้าก่อนว่าสามารถฆ่าลูกน้องได้ไหมถ้าฆ่าลูกน้องได้เราจะปล่อย หัวหน้าโจรบอกเราฆ่าลูกน้องไม่ได้ เพราะเราก็ได้ลูกน้องที่เป็นโจรมาด้วยกันเราจะฆ่าโจรไม่ได้อย่างเงี้ย ก็เลยมาถามถึง คนอื่นๆเขาก็ไม่กล้าทำมาถามถึงตัมปิกาเนี่ยตัมปิกาว่าจะรับทำเนี่ย พระราชาก็เลยให้ชีวิตแล้วก็ตัมปิกะก็เลยกลายเป็นเพชฌฆาตเอาขวานตัดคอโจรห้าร้อยตายหมดตัวเองก็เลยอยู่ตำแหน่งเพชฌฆาตมา จนถึงอายุหกสิบปีเขาก็ปลดออกเพราะว่าตัดคอคนครั้งเดียวไม่ขาดแล้วเนี่ย ตัวเขานี้เปียกโชกไปด้วยเลือดไม่มีโอกาสได้ซักได้พักผ่อนเลยเพราะว่า โยมลองคิดถึงวันหนึ่งห้าร้อยคนเนี่ย ประหารชีวิตคนห้าร้อยคนมันขนาดไหนนะ นะทำปีกานี้ก็ทำอยู่นี้จนครบพอครบอายุหกสิบเขาก็ปลดออก เขาก็ให้ผ้าใหม่มาให้อาหารที่ดีๆมา วันนั้น นะพระ สารีบุตรก็ไป บิณฑบาตแกเห็นก็เกิดศรัทธา วันนี้จะใส่บาตรพระหน่อยเพราะว่าทำบาปกรรมมามาก ใจก็ยังเป็นยังเป็นคนที่จะดีอยู่แม้ทำชั่วอยู่ใช่ไหมฮะ ก็ได้ใส่บาตรใส่บาตรเสร็จแล้ว พระสารีบุตรก็จะแสดงสัมโมสนิกถาหรือกล่าวธรรม แกก็ลุกลี้ลุกลนกระเสือกกระสนไม่อยากฟัง บอกว่าข้าพเจ้าทำบาปกรรมมานานปีมากมาย คงไม่มีโอกาสพ้นทุกข์มีแต่ตกนรกเนี่ย พระสารีบุตรก็เลยถามว่าท่านทำด้วยเกียรติแค้นเครียดแค้นหรือว่าด้วยอาฆาต หรือว่าเพราะใครเป็นคนสั่งท่านให้ทำอย่างเงี้ย โจรตัมปิกะว่าไม่อยากฆ่าคนหรอกแต่ว่าพระราชาสั่งให้ทำ สารีบุตรก็นั่นก็โทษก็ไม่ตกถึงท่านหรอกก็ตกที่พระราชา เพราะท่านก็ทำตามคำสั่งพระราชาไม่ได้ทำตามคำสั่งที่ใจตัวเองต้องการอย่างเงี้ย ตัมปิกะก็เลยฟังธรรมได้เป็นโสดาบัน โยมยังฆ่าคนไม่ได้ถึงเท่ากับตัมปิกะหรอกนะ โยมยังสามารถที่จะเป็นโสดาบันได้นะ ขอให้เราเปิดใจหลักการทำฟังธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ แก้ไขพฤติกรรมของตัวเอง เพราะว่าถ้าเราสามารถแก้ไขพฤติกรรมของตัวเองได้ดีเนี่ย แต่ทานก็จะมีศีลก็จะมีภาวนาก็จะมี เพราะว่าเราทั้งหลายได้เห็นมาแล้วเกิดมายี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีเราได้ผ่านประสบทุกข์ ประสบความสมหวังผิดหวังมามากมายแล้วเราก็เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแหละเราจะเห็นธรรมเมื่อเราเห็นธรรมเราจะไม่ทำกรรมที่ เป็นไปเพื่อจะทำให้เราตกนรกหรือเป็นเปรตวิสัย เป็นสัตว์เดรัจฉานหรือตกนรก ในวิกในวินตินิบาตนะสัตว์นรกเนี่ยออกไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่า เราเห็นว่าการกระทำอย่างนั้นเป็นไปเพื่อทุกข์เป็นการสั่งสมทุกข์ เพราะอย่าลืมนะว่าเมื่อเราสั่งสมทุกข์กรรมทั้งหลายที่มันเป็นกรรมไม่ดีเนี่ย พระเจ้าว่ากรรมเนี่ยเราก็ทำทางกายก็ตามทางวาจาก็ตามทางใจก็ตาม มันจะติดตัวติดตาติดใจของผู้กระทำเขาจะไปอยู่ในที่มืดที่แจ้งอยู่ในกลางชุมชน อยู่ในกลางมหาสมุทรอยู่ในอากาศอยู่ในไหนก็ตามกรรมนี่ก็ยังปรากฏที่ ใจเขาอยู่ตลอดนะนั่นพระเจ้าโอ้กรรมนี่เป็นเหมือนที่พึ่งอาศัยกรรมเป็นเหมือนล้อเหมือนลิ่มสลักติดรถติดล้อเลย เมื่อเราทั้งหลายเมื่อได้ทราบอย่างนี้แล้วไม่ควรทำกรรมไม่ดี ทำกรรมดีมันจะกรรมดีจะติดตัวจิตใจติด กายติดวาจาเราอันนี้พระเจ้าทรงสอนว่าเมื่อเรา ได้ศึกษาแล้วก็ละทำกรรมไม่ดีซะมาแต่ทำแต่กรรมดี ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจเรื่องหมู่สัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรม มันเป็นไปอย่างนี้นะกรรมมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจก็จะไป วุ่นวายว่าโอ้เป็นเพราะกรรมเก่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็กายนี่แหละเป็นกรรมเก่า การที่เรามาเกิดได้กายนี่ก็เพราะกรรมเก่าของเราแล้วเนี่ยกรรมไม่รู้เนี่ย ได้ไปทำชั่วบ้างดีบ้างเลวบ้าง แต่พอดีได้มีโอกาสได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้มนุษย์ ที่ดีบ้างชั่วบ้างอย่างเนี้ย แล้วก็เมื่อจะทำดีก็ทำด้วยกายวาจาใจนี่แหละ จะทำชั่วก็ทำด้วยกายวาจาใจนี่แหละอย่างเงี้ย เราเข้าใจหลักธรรมอย่างนี้พระองค์ทรงตรัสว่าควรละสิ่งที่ไม่ดีควรสั่งสมแต่สิ่งที่ดี เพราะทุกคนทั้งหลายย่อมทราบว่าเราย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมเป็นที่พึ่งอาศัยของเราดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆเรารู้อย่างนี้เราก็ทำแต่กรรมดีเพราะผลดีต้องให้เราแน่นอน จะช้าจะเร็วก็มีแน่นอน นั้นท่านญาติโยมทั้งหลายจงภาคเพียรทำความดี นะการให้ทาน การตั้งใจสมาทานศีล การเจริญสมถภาวนาควรทำเพราะเป็นไปเพื่อความดี เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นะ ขอโมทนากับท่านที่พดเข้ามาวันนี้มีหนึ่งท่านนะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญในธรรม ขอเจริญพร